ต่อเนื่องกับรถ BMW X1 นะครับรถแม่บ้านของบก.คันนี้มาทำเพิ่มนะครับมาทำเพิ่มเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ ของเดิมไม่มีมาให้นะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือระบบ blind spot นะครับผมเอามาจัดการ blind spot ไม่มี นะครับ ถามว่าจำเป็นไหมส่วนตัวผมว่าจำเป็นนะครับที่บ้านตอนนี้ใส่ไล่ใส่แล้วนะครับตั้งแต่ Honda City 1.0 เพราะว่านั้นซื้อตัวล่างมา 2 ก็ใส่ใน Revo แล้วก็มาคันนี้เดี๋ยวจะเอาซีรีส์5 520D G30 มาใส่อีก ผมว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับตรงนี้ blind spot นะครับ blind spot เพราะว่ามันช่วยมองในเรื่องของกระจกด้านหลังนะครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งนะวันนี้ น้ำเข้า นะครับน้ำเข้าแก้ไฟหน่อย นะครับกับกล้องคุยกันนะครับอันนี้งานเดิมมีน้ำเข้าเดี๋ยวก็ให้เฮต้าแก้นี้นะครับเรื่องน้ำเข้า ต่อมานะครับ คันนี้มีอะไรทำอีกกล้องครับ คันนี้ BMW ไม่มีกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังมาให้นะครับก็ใส่เพิ่มครับกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังนะครับเพราะว่าผมมองว่าจำเป็นนะครับ เดี๋ยวนี้แหกปากตะโกนไปคุยกันว่าใครถูกใครผิดก็ลำบากนะครับก็ใช้กล้องดีกว่านะครับ ต่อมางานต่อมานะครับที่ทำก็คือไฟเนี่ยครับของเดิมเนี่ยผมว่ามัน ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์ อะไรสักอย่างเดี๋ยวคุยเฮียต้านะครับอันนี้ก็คือเก็บงานเอาของเดิมออกนะครับเอาของใหม่ใส่เข้าไปเพื่อความสว่างนะครับ ยามค่ำคืนเวลาเข้าซอยมืดๆเปลี่ยวๆนะครับ เสียวทั้งผีทั้งคนประมาณนี้เลย อีกอันหนึ่งนะครับผมให้เฮียต้าหาล้อแม็กสำรอง นะครับอีกล้อหนึ่ง นะครับเป็นล้อสำรองเวลาเดินทาง คันนี้ผมมีโปรเจกต์จะไปหลวงพระบาง นะครับ ทำคอนเทนต์ ว่าไปได้นะครับย้ำนะว่าทำคอนเทนต์ว่าไปได้ ก็เดี๋ยวจะหาล้อ เล็กๆสำรองผมเห็นมีขายในเน็ตอยู่เดี๋ยวให้เฮียต้าหาให้นะครับว่าโอเคไหมนะครับก็เอาไว้พกข้างหลังเนี่ยคือ ของเดิมเนี่ย มันมีมา4เส้น ยางอะไหล่ไม่มี เจ้าของเปลี่ยนเอายางรันแฟตทิ้งไปแล้วนะครับไม่รู้ของเดิมมารันแฟตหรือเปล่าตรงนี้มีช่องใส่ยางอะไหล่ได้นะครับยางอะไหล่นี้จะเป็นยางเล็กๆนะครับ ที่มีอยู่ คันนี้ ใส่ OBD2 ไปเรียบร้อยแล้วก็ใส่ที่เฮียต้าเนี่ยนะครับ นะฮะเพื่อจะดูค่าโน่นค่านี่ค่านงค่าน้ำ ก็ต้องทิ้งรถไว้ให้เฮียต้านะครับจัดการนะครับ ตอนนี้เฮียต้าก็กำลังเตรียมของนะครับเฮียต้ากล้องมองหลังนี้ กล้องบันทึกใช้รุ่นไหนครับ
ตอนนี้เป็นตัวใหม่นะครับนี่เป็น Proof 740 XL
Proof
ตัวนี้จะเป็น 4K แล้ว อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นซีรีส์เดียวกับใน
4K
Revo เนาะแต่ว่าไปเป็นตัวใหม่กว่า
เอ๊ะเดี๋ยว 4K นี้บกใส่ใน BM Series 5 มันเป็นตัวเล็กๆ
มัน
แปะอยู่ที่กระจก
ใช่ใช่มันจะคนละทรง
อันนี้จะ เหน็บอยู่ที่ก้าน
ก้านกระจก
กระจกมองหลัง
ใช่ครับ
ก็เปลี่ยนง่ายก็คมชัดถึงระดับ 4K เลย
ใช่ครับ ตอนนี้พัฒนาขึ้นมาละ
ใน Revo บกใช้ 2K
2K ใช่ครับ
อ๋อครับผม
เป็นซีรีส์เดียวกันในเรื่องซีรีส์เดียวกันแต่ว่าอันนี้ใหม่กว่า
นี้ใหม่กว่า
เพิ่งออก
สมมุตินะวันนี้ถาม
ครับ
ผมเอาเนี้ย สายเสยเดินเสร็จเรียบร้อยผมสลับล่างไปใช้ใน Revo ได้ไหม
ไม่ได้สายนี่คนละอย่างละอันนี้ตัวนี้จะเป็น
อ๋อโอเค
Type C
โอเคโอเคสายคนละอย่างตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ Memory Card ถอดได้
ใช่ครับ
นะครับ ตัวนี้จะใส่นะแล้วมีที่จะติดตั้งอีกอันหนึ่งคือ
อันนี้ blind spot
Blind Spot ตอนนี้ Blind Spot ผมใช้อยู่ใน Revo ดีมากเลยนะครับอยู่ใน Revo กับตัวใน Honda City ให้ลูกสาวอันนี้ใช้ Blind Spot นะครับ ก็จะมาเตือนเนี่ยครับกระจกข้างรถยนต์ สูตรของเฮียต้าก็คือเดี๋ยว อะไรเลเซอร์
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับเลเซอร์กัดด้านข้างออกมาเป็นรูปก็เรียกว่างานเนียนเลยมองไม่รู้เลย
ใช่แต่
นะครับ
BM นี่เป็นโลโก้สามเหลี่ยมเนาะเอาตามตรงรุ่นเขา
อ๋อเอาเหรอ BM เป็นสามเหลี่ยมเหรอ
สามเหลี่ยม
อ๋อครับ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  อันนี้งานที่สองนะครับงานต่อมา
โปรเจคเตอร์ตัดหมอก
โปรเจคเตอร์ตัดหมอกมาใส่ตรงนี้ เพราะว่า ของเดิมเฮียต้าลองดูนี้ ของเดิม เอ๊ะมันจะพอดีกันไหม
เดี๋ยวเรามาลองดูตอนเสร็จ แต่ใส่แล้วออกมาเนียนอยู่มันจะเข้ากับตัวด้านบนด้วย
ครับผม
มันจะเป็นประมาณเดียวกัน จะเนียน
เพราะของเดิมนี้ดูของเดิมนี้เป็นหลอดแบบไหนฮะ
ๆหลอดฮาโลเจน
ฮาโลเจนแล้วเนี่ย
อันนี้เป็น LED
LED นะครับ
ใช่
ความสว่างก็จะว่ากว่ามันสามารถทำสีเหลืองได้ไหม
มันมีรุ่นสีเหลืองด้วยครับ แต่ว่าความสว่าง
อ๋อเหลืองขาว
มันเข้มไม่เท่าสีขาวเลย
โอ้อ๋อโอ้
เพราะว่ามันต้องใส่หลอดสองสีเข้าไปเลยครับความสว่างมันไม่ค่อยได้
ครับผมครับเดี๋ยวก็ต้องมีการแกะกระจังหน้า
ใช่ครับ
ใช่ไหมแกะกระจังหน้า ผมเคยแกะกระจังหน้าทิ้งแล้วเดี๋ยวไอตัว เซ็นเซอร์มันก็ต้องถูกถอด
ใช่ครับ
มันจะมีไฟโชว์หน่อย
ใช่
แอร์ไม่เย็น
แอร์ไม่เย็น
วิ่งสักพักหนึ่ง วิ่งสักพักหนึ่งประมาณ10 โลอ่ะโอเค นะครับ ผมยังไม่รู้เลยซื้อมามีที่ลากไหมเนี่ยอยู่ไหนอะเฮียต้า
อยู่ท้ายรถนะ
อยู่ท้ายรถใช่ไหม
ใช่ไม่กด
อ๋อกดตรงนี้ นี่สำคัญมากนะครับซื้อรถนี่ต้องดูเลยนะว่าที่ลากมีเปล่านะครับไม่มีนี้หาได้ไหม
ได้ครับได้
ตามท้องตลาดโอเคโอเคมันก็ไม่ซีเรียสแล้วจำเป็นมากนะครับเพราะรถประเภทนี้ พอมันเดี้ยงขึ้นมาเราไม่รู้จะลากตรงไหน
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหม รถสไลด์ลากไง ก็ต้องลากตรงนี้
ใช่ต้องมาตรงนี้
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
ไม่งั้นไม่รู้จะเกี่ยวกับอะไรเลย
ใช่มันก็ต้องเอาผ้าไปพันปีกนกอะไรเงี้ยมันจะลำบากมันจะโดนพวกนี้กันชน
โอ้ เพราะฉะนั้น ใครที่มีพวกรถ SUV พวกนี้ไอ้ที่ลากนี่สำคัญอย่างน้อย ลากด้วยรถสไลด์ก็จำเป็นต้องใช้แล้วล่ะ อ่ะโอเคครับ ก็ต้องทิ้งงานไว้ให้เฮียต้านะครับ สำหรับเจ้า X1 คันนี้ ที่ Auto Shop นะจังหวัดเชียงใหม่ ถนนเจริญเมืองครับถนนเจริญเมืองซอย6ซอย6 คันนี้เฮียต้าก็ coding นะครับปิดในเรื่องระบบ Start Stop ให้เรียบร้อยแล้วตอนมาใส่ OBD2 แกก็เป็นประเภท เซียน BM นะครับ มีอะไรผมก็เลยไว้วางใจนะครับคันนี้ ถึงมือเฮียต้าแล้วผมก็สบายแล้ว คันนี้ซื้อมาก็บำรุงเลยนะครับบำรุงเลยนะครับบางคนบอกว่าโอ้โหซื้อมาก็ต้องบำรุงเลยครับ รถทุกคันที่ผมใช้งานเนี่ยผมไม่ได้วางแผนที่จะเอามาขายนะครับผมวางแผนใช้งานยาวคำว่ายาวนี่กี่ปีจนสิ้นอายุไขนะครับอายุไขของมันหรืออายุไขของผมก็แล้วแต่นะครับแต่สิ้นอายุไขกันไปข้างหนึ่งนะถ้าเราต้องการที่จะเก็บมันยาว เราก็ต้องดูแลมันส่วนตัวผมหนึ่งแน่นอนแหละครับในเรื่องของจัดการความร้อนนะครับดูแลเรื่องน้ำเนิ้มนะครับความร้อนของน้ำ ก็จัดการความร้อนน้ำมันเกียร์ก็จัดการนะครับดูแลเรื่องน้ำมันเครื่อง คันนี้ยังมีประกันอยู่นะครับอีก3 ปีแต่บางรายการผมทำผมก็ เอาเป็นว่าผมไม่สนนะครับผมไม่สนศูนย์เพราะว่า คือถ้าเราบำรุงดีผมมีความเชื่อมั่นว่ามันยังโอเคอยู่นะครับถ้าเราเกิดเราบำรุงไม่ดีโอ้โหหมดประกันเดี้ยงเลยก็มีนะครับผมในโลกโซเชียลผมเห็นก็เยอะแยะนะครับหมดประกันก็เดี้ยงเลย เก็บ security ความปลอดภัยแล้วนอกนั้นเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในเรื่องของ ขัดสีเฉวีวันคันนี้เจ้าของเดิมเขาก็ดูแลมาดีอยู่แล้วนะครับ ใหม่กริปทั้งภายนอกใหม่กริปทั้งภายในได้รับรถมาเหมือนมีความรู้สึกว่ารถใหม่ เก่าสำหรับเขาแต่ใหม่สำหรับเรา ผมว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้รุ่นหนึ่งนะครับ X1 18D รุ่นก่อนรุ่นนี้รุ่นหลังรุ่นนี้ก็จะมี 20D อีกนะครับ เครื่องเดียวกันคันนี้150แรงม้าดีเซลเทอร์โบเดี่ยว อีกอันหนึ่งก็ 20D ก็เป็นเครื่องเดียวกัน แต่ว่าจูนแรงม้าเป็น190แรงม้ามากกว่า50ตัว ไม่เป็นไรพี่หมูรออยู่นะครับถ้าอยากจะจูนนะครับพี่หมูรออยู่เดี๋ยวขอขับคันนี้ให้เข้ามือเข้าตีนสักนิดนึงก่อนนะครับ คันนี้ผมไม่ได้ใช้เป็นหลักนะครับก็คือของคุณภรรยา เอาเป็นว่าเป็นรถที่น่าใช้ ใครที่จะซื้อรถรุ่นนี้นะครับผมแนะนำนะครับว่าคุณไปหาเถอะนะครับในท้องตลาด มันเป็นอะไรที่ body กำลังดี ถามว่าจำเป็นต้องไป X3 ไหมถ้าซื้อให้คุณแม่บ้านใช้ผมว่าไม่จำเป็นต้องไปถึง X3 นะครับ X1 แค่นี้ก็เพียงพอแล้วขับเคลื่อน2ล้อหน้าใช้ในเมืองเป็นหลักความประหยัด กินดีเซล ระดับประมาณ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยในเมืองนะถือว่าโอเคเลยถ้าขับต่างจังหวัด120คุณจะเห็นเลย กินอยู่ที่ประมาณ120นี่ขับกินอยู่ประมาณสัก20กว่ากิโลเมตรต่อลิตรถือว่าเป็นเครื่องที่ ประหยัดมากๆนะครับดูแลถึง ก็อาจจะอยู่ได้นานนะครับเอาเป็นว่าผมยังไม่บอก บางคนอาจจะมาถึงก็ดูถูกรอๆไว้แล้วโอ้โหพังแน่อย่างงู้นแน่เนี่ยไอ้พวกนี้ปากหมานะครับไม่เป็นไรนะครับ หนังเรื่องนี้มันฉายยาวนะครับฉายยาวคือพังแล้วผมก็ฉายต่อ ดูกันไปยาวๆนะครับดูกันไปยาวๆบางคนก็ พูดง่ายๆก็แบบแหมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้เอาเป็นว่า เดี๋ยวดูการบำรุงคันนี้ของผมแล้วกันนะครับซีรีส์นี้ยาวนะครับพังก็จะรายงานไม่พังก็จะรายงานนะ
ใช้งานยากเหลือเกิน
โอ้ โหมีของใหม่มาปีใหม่มีลังเครื่องมือไว้เฮ้ยโอ้โหปัจจัยยังครบเลยนะฮะ อันนี้ก็ วิชาเลาะนะครับเลาะ นี่ผลิตภัณฑ์ที่จะต้องใช้นะครับ ในครั้งนี้นะครับที่มีอยู่อันนี้ blind spot นะครับ blind spot นะติดข้างกระจกอันนี้กล้อง proof 4K อันนี้ ไฟคู่นี้นะครับ จริงๆต้องมีงานหนึ่งใส่กล่องคันเร่งไฟฟ้าเลยนะครับของ ecu shop งานก็ต้องมีการเลาะกระจังหน้าออกนะครับ เมื่อเลาะกระจังหน้าออกก็จะเห็นเผยเห็นตำแหน่งของออยเกียร์ที่ติดตั้งไปครับ รถบก.นี่เอาฉนวนหุ้มความร้อนออกแล้วด้วย ใต้นี้ซึ่งมันมีนวมอยู่เนี่ยก็ออกหมด เหลือแต่เครื่องเปลือยๆครับชอบแบบนี้ครับ มารับรถยนต์ X1 นะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าเฮียต้าจัดการอะไรไปบ้างนะครับสำหรับ X1 คันนี้ครับ เฮียต้า
ครับผม
ตกลงเราทำอะไรไปบ้างนะงานแรกเลย
งานแรกเลยเอานอกก่อนนะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับนี่โปรเจคเตอร์ตัดหมอกเนาะเป็น
ครับ
bi-LED นะเป็น LED ที่อยู่ด้านในนี่อีกทีหนึ่งผมใช้กรอบเดิมทำ
อ๋อก็คือ เฮียต้าใช้กรอบตรงนี้
ใช่ครับแล้วก็เอาโปรเจคเตอร์ใส่ข้างหลังมามันก็จะดูเรียบร้อยหน่อย
นะครับ มันก็มีสองกรอบนี่มันจะไปลดทอนความสว่างไหม
อ๋อใหม่ครับว่าอันนี้เป็นเลนกระจกมันใสอยู่แล้ว
อ๋อครับผม
นี่ครับหลักการก็เหมือนนี้เห็นไหมมันจะได้ดูแบบเข้าเซตกันเนี่ยโปรเจคเตอร์โปรเจคเตอร์
ก็ไม่ถือว่าไม่มีอะไรหลอกตานะครับก็คือใช้โคมเดิมไปแล้วก็ไอ้ใช้กรอบนี้ข้างนอกเดิม
ใช่ครับ
ข้างในเหมือนกันก็เป็นแสงที่จะสว่างขึ้นเดี๋ยวกลางคืนค่อยดูกัน
ใช่ครับ
อันนี้คืองานที่หนึ่งนะครับเปลี่ยน
อันที่หนึ่ง
ต่อมา
ต่อมาอันที่สอง เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ
Blind spot
มี blind spot ครับ
blind spot เดี๋ยวก็ต้องไปขับดู อันนี้ของ BM ทำไมมันเป็นรูปสามเหลี่ยมเฮียต้า
BM เขาจะเป็นสาม
อ๋อเหรอ
เป็นสามเหลี่ยมมาครับ
ไม่ได้เป็นรูปเหมือนกับพวกรถญี่ปุ่นที่เป็นรูปรถซ้อนรถอ่ะ
ไม่ครับ ใช่ถ้าเป็น BM จะเป็นสามเหลี่ยม
อ๋อเหรอไม่ได้สังเกต
เราก็ทำให้มันตรงรุ่นเป็นสามเหลี่ยม
อันนี้ก็ใน X1 นะครับทำ blind spot นี้ที่บ้านบกนี้ติดตั้งไปใน Revo ใน Honda City แล้วก็มา X1 คันนี้ เดี๋ยวจะเอาซีรีส์5มาใส่อีกนะครับ อันนี้จำเป็น คือเราทำตรงนี้เฮียต้าทำยังไงหลักการ
เราเอาไปเลเซอร์ครับ
ไปเลเซอร์
ใช่ใช้กระจกเดิมนี่แหละเลเซอร์ข้างหลัง
เอากระจกนี้งัดออกมา
ใช่ครับ
แล้วไปเลเซอร์
ใช่ครับเลเซอร์ให้มันเป็นรูป
ครับผมครับเอาแล้วเอาสัญญาณฝังไว้ที่ไหนครับ
สามเหลี่ยม
เห็น
หลังอ๋อสัญญาณอยู่นี่ เดี๋ยวรูปส่งให้ทางบก
สัญญาณตรงนี้
อยู่ข้างหลังซ้ายขวา
เวลารถมาด้านข้างใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เราก็จะได้เห็นนะครับผม อันนั้นก็
มาด้านขวา
มีการเตือน เห็นบอกมีเสียงด้วย ตึ๊ด
ใช่ครับเสียงเนี่ยจะ เขาเรียกว่านะจะดังแต่เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวเท่านั้นนะครับถ้าเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวอย่างเงี้ยรถวิ่งผ่านมาก็จะไม่ดัง
อ๋อ
แต่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็นการเตือนเราจะกระพริบด้วย
ตึ๊ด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 แต่มีคนถามว่า
ใช่ครับใช่
ตัดเสียงได้ไหม
ตัดเสียงได้ก็ไม่ต้องใส่ลำโพงนะ
อ๋อก็คือตรงนั้น
ตัดลำโพงออก
ปกติ blind spot ทั่วไปไม่มีเสียงใช่ไหม
ไม่มีเสียงครับ
ไม่มี อย่างรถจากโชว์รูมรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็คือมันแค่เตือน
ใช่ครับ
บางทีก็เพลินๆอาจจะไม่ได้มองก็อาจจะไม่ได้ยินนะครับผม
ใช่ครับ
อันนั้นเป็นงานที่2นะครับผมที่เฮียต้าจัดการให้ต่อมางานที่3ครับที่เฮียต้าจัดการให้ผมคือ
แก้น้ำเข้าครับ
แก้น้ำเข้า
อันนี้
น้ำมันเข้าตรงนี้
ใช่อันนี้มันลอกไปแล้วก็ได้ประมาณคร่าวๆประมาณนี้
ก็จัดการต้องยกโคมออกมาไหม
ใช่ใช่ต้องแกะโคมมาแล้วก็เปิดข้างหลังนิดนึงครับแล้วก็ทำความสะอาด
ครับผม
ได้นิดหน่อย
อันนี้เป็นงานที่งานที่อะไรนะ
สาม
<laughs> งานที่3เหรอ
ใช่
มาต่อมา
งานที่สี่
งานที่4นะครับวันนี้คันนี้มาทำ
งานที่สี่เป็นกล้องบันทึกครับ
กล้องเดี๋ยวไปเรื่องกล้องก่อนนะเดี๋ยวผมไปข้างนู้น เรื่องกล้องหน้าหลังนะครับ ที่อันนี้เป็น Proof
หู
4K
7740นะครับเป็นตัวใหม่ละ
เป็นตัวใหม่ล่าสุด
ใช่ครับ
เดี๋ยวอ้างอิงก่อนProof ถ้าเป็นโมเดลเดิมเนี่ย 2K ถ้าเป็นตรงนี้มันเขียนว่า2ความละเอียด 2K เนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ใส่อยู่ใน Revo บกที่เฮียต้าติดตั้งไปให้นะ แล้วก็อยู่ใน Honda City
ใช่ครับ
ส่วนใน BM Series 5เฮียต้าไม่ได้ติดตั้งรุ่นนี้ แต่เป็นรุ่นที่มาแปะตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับไปแปะตรงนี้
อันนั้นเป็น 4K
4K ใช่
แต่รู้สึกว่าแปะตรงนั้นมันไม่มีการ์ด
ใช่รุ่นนั้นมันจะ built-in การ์ดในตัว
บังเอิญผมเนี่ยชอบเอาภาพหน้ารถเนี่ย
อ่า
ไปใช้ทาง YouTube ด้วย
อ่า
อันนี้ก็
นี่ตรงนี้
เหมือนรุ่นเดิมเพียงแต่ละเอียดขึ้น
รถเดิมใช่ ใช่ละเอียดขึ้น ชัดขึ้น
ละ บันทึกหน้า แล้วก็มีบันทึกหลังด้วย
นี่ครับหลังอยู่นี่ อ่า เอาหายไปแล้ว นี่หลัง
โอเค กดปุ่มไหนนิ้วชี้อยู่นั้นนะโอเคประมาณนี้แล้วกล้องหลังเฮียต้าติดตรงไหนครับ
นี่ครับกระจกหลังนี่เลย
เดี๋ยวไปดูกัน ของมันต้องมีนะครับนี่กระจกหลังเฮียต้าใส่ตรงนี้นะครับเพื่อจะบันทึกไม่มีปัญหากับฟิล์มหรอครับ
ใช่ครับ ไม่มีครับ ขาดออกอยู่
ครับ
ได้สบาย
เดี๋ยวนี้พูดง่ายๆนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาแล้วเถียงกันก็ลำบากเพราะถูกทั้งคู่นะมันก็ต้องใช้กล้องนะครับเป็นตัวตัดสินนะฮะก็เป็นอะไรที่จำเป็นจริงๆนะครับ ของมันต้องมีครับของมันต้องมีนะครับผมคันเร่งไฟฟ้านะครับ
ใช่ครับ
คันเร่งไฟฟ้า
นี่ผมแปะซ่อนไว้นี่
แปะตรงนี้เป็นรูป ไอ้ปีศาจนะครับ
ปีศาจตรงนี้
นี้ของ ECU Shop
ใช่ครับ
นะครับ
เสียบปลั๊กได้เลยนะครับ
อันนี้รองรับอะไรได้บ้าง
ก็ตระกูล F นะครับได้เกือบหมดนะครับที่ลองนะตระกูล F
เอ๊ะอะไร X1 F อะไร
F48 แต่เขาไม่ได้มีใน
อ๋อ
list นี่แต่มันใช้อันเดียวกัน
โอเค
ตระกูล F ตระกูล E นะครับตระกูล E ก็ได้เพราะว่าใน E60 พวกนี้ผมใช้อยู่
โอเคพอดีมีสมาชิกที่เขาใช้รุ่นนี้เขาบอกว่าบอกไปใส่ได้เลยรุ่นนี้เขาใช้อยู่
อ่า
แล้วไฟไม่โชว์
ใช่ครับ
นะฮะโอเคนี้แล้วเราปรับระดับยังไงครับ
กดปุ่มนี้ครับมันจะกระพริบเห็นไหม1 2 3อันนี้ step 3กดปุ๊บ
อันนี้0
อันนี้0ปิด อันนี้ 1นี่2เราใส่ซิงก็3เลย
1 3นะครับผมอ๋อรุ่นนี้เพิ่งเคยใช้ปกติบกใช้รุ่นที่มันขายอยู่
ใช่
4,900 อ่ะไอ้รุ่นนั้น10เท่าไหร่14ระดับ
อ่า ใช่ใช่จะมี
มันจะมีตัวเลขบอก
ใช่ตอนนั้นจะปรับเดินหน้า9แล้วก็มี eco มีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นะฮะไม่ eco แล้วล่ะเพราะว่าเราขับเราไม่ต้องการ eco
<laughs>
เราต้องการติดเท้าอันนี้ก็ติดตั้งไปแทนคันเร่งเดิมไม่ได้ยุ่งกับไอ้ตัวระบบอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ยุ่งครับมันจะเป็นปลั๊ก Y socket เสียบตรงขาคันเร่งครับแล้วก็เสียบปุ๊บแล้วก็ใช้งานได้เลย
โอเคนะครับ อันนี้คือของที่อัปเดตกันเดี๋ยวอยากจะเอาตัวนี้ไปลองกับซีรีส์5
ใช่
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะเดี๋ยวต้องรีบบันทึกไว้ก่อนเฮียต้าว่าไงครับ
ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เปิดเขาเรียกอะไรนะเปิดม่านถ้าจะเปิดม่านตัดหมอกขึ้นปีกเนาะเนี่ยครับ
สวิตช์ตัดหมอก
เดี๋ยวบกลองกลางคืนก็ได้
ไม่ปกติตัดหมอกนี้มันเปิด
นี่เปิดจากตรงนี้
เปิดที่ปุ่มนี้อยู่แล้ว
ปุ่มเดิมใช่ครับ
ครับ
เปิดปุ่มเดิมถ้าเราอยากให้มันสูงขึ้นไปอีกนี่ครับแล้วก็กดตรงนี้
แล้วยังไง อ๋อเป็นอีกระดับหนึ่ง
อีกระดับหนึ่งใช่ครับถ้าเรายังไม่อยากเปิดไฟสูงนะครับแล้วกดนี้เปิดวิ่งได้
โอเค โอเคงั้นเราปิดไปก่อนโอเคครับ
ใช่ครับ ประมาณนี้
รถคันนี้เป็นรถที่ภรรยาใช้นะครับแต่ยังไงผมก็ต้องแต่งให้นะครับคือผมก็เป็นผู้ชายเนี่ยก็ต้องดูแลรถทั้งบ้านให้ไม่ว่าจะเป็นของคุณภรรยานะครับของลูกสาว คือรถยนต์เนี่ยถ้ามันมีสมรรถนะที่ดีแล้วเนี่ย การใช้งานเราก็ไว้วางใจสักครู่นี้ก็เพิ่งเอาไอ้เจ้า Honda City มา แบตเตอรี่หมดนะครับรถลูกสาวเมื่อเช้าไปมหาลัยไม่ได้เลยไอ้คันนี้ก็เพิ่งเข้าอู่ Civic ก็ไฟโชว์ มี3อย่างพร้อมกันในวันเดียวกันเลยนะครับ ก็ค่อยๆไล่ไปรถยนต์เนี่ยมันต้องไล่เก็บไปนะครับอย่างคันนี้เนี่ยแน่นอนนะครับ ไฟผมเห็นเลยนะครับสำคัญมาก ถ้าซอยบ้านผมมันมืดมากเลยนะครับแบบมืดมากเลยนะครับกลัวผีนะกลัวผีผมเป็นคนกลัวผีก็ติดอันนี้ก็สว่างขึ้นพอติดปุ๊บผีหายเลยนะเพราะมันสว่างประมาณนั้นนะตัวนี้แก้เป็นหนึ่งนะครับกับ blind spot นะครับเรื่อง blind spot นี่สำคัญมากเมื่อก่อนผมก็ไม่คิดว่ามันจำเป็นต้องใช้ blind spot เพราะเราเนี่ยฝีมืออยู่แล้วนะครับแต่เชื่อไหมว่ามีอยู่วันหนึ่งผมเปลี่ยนเลนส์ผมคิดว่าผมโคตรเซียนเลยอะแต่ว่าวันหนึ่งผมเปลี่ยนเลนส์มาแล้วผมพลาดคิดอะไรไม่รู้แหละแต่ผมมองไม่เห็นรถข้างๆเฉยเลยนะครับคือเมื่อก่อนก็มีสมาธิดีพอสมาธิเราหลุดเนี่ยนะครับอ้าวเฮ้ยตกใจเลยรถคันนี้มาได้ยังไงไอ้กระจกขวาเมื่อไหร่กระจกซ้ายเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่ารถผมต้องมี blind spot นะอ่ะตามมานี่อ่ะเข้า นี่ blind spot ก็สรุปติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับที่กระจกนี้มองไม่เห็นหรอกเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้แก้ไฟน้ำเข้าโอเคงานพวกนี้ก็ต้องเก็บงานอ่ะต้องเก็บงานนะหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับคือถ้ามันยังมีอยู่เนี่ยนะครับนอนไม่หลับนะครับนอนไม่หลับตี 2ก็นอนไม่หลับตี 3ก็นอนไม่หลับแล้วมันจะอยู่กับเราทั้งชีวิตนะครับไฟน้ำเข้านะอ่ะโอเคแก้เรียบร้อยแล้วนะครับจบที่เฮียต้า อีกอันหนึ่งนะครับนะตรงนี้ กล้องบันทึกหลังนะครับกล้องบันทึกหลังนะครับกล้องบันทึกหลัง กล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหลังเดี๋ยวนี้มันต้องชัดเจนนะครับกลางคืนชัดกลางวันชัดใครที่บี้ท้ายเรามานะครับอะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้ดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยสองฝ่ายก็เถียงกันอีกฝ่ายก็เขาไม่ผิดอีกฝ่ายก็เราไม่ผิดสรุปไม่ผิดไม่ผิดเจอกันไม่ผิดก็ไม่ผิดเจอกัน ก็แย่แล้วนะครับไม่ต้องเถียงเอาไอ้นี่ไปเป็นหลักฐานนะครับแล้วเดี๋ยวนี้ผมก็ใช้ภาพหน้ารถกับหลังรถด้วยเอาไปใช้ใน YouTube บ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นการเก็บงานอ่ะ น่า จะหมดละจบที่งานทีออโต้ช็อปจังหวัดเชียงใหม่นี่ครับ ถนนเจริญเมืองซอย 6นะ ตึกสารสาสน์วิเทศเชียงใหม่ เดี๋ยวเบอร์โทรขึ้นให้ครับ รุ่นนี้นะครับพวงมาลัยมันสูงมันต่ำได้ ให้เป็นเข้ามันออกได้นะครับผมก็จะพยายามเอาให้มัน ยืดให้สุดล็อกเพราะอะไรครับระยะขาครับ เพื่อให้ขาของเราเนี่ยไม่งอมากแล้วก็ล่นเบาะเอานะครับถ้าข้างนั่งข้างหลังไม่ค่อยมีคนนั่งเนี่ยทำให้เข่าเราไม่งอมากนะครับอันนี้ผม memory เบอร์ 2นะครับ ประมาณนี้อันนี้ blind spot ขึ้นแม่นะครับมันจะเตือน นะครับถ้ามีรถอยู่ข้างๆนะครับเดี๋ยวขับไปก็จะเห็นไปนะครับอันนี้ขึ้นละนะครับแล้วถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวมันจะดังตึ๊ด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 นะครับ เนี่ยนะมีคนอยู่ตรงนั้นตึ๊ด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 นะฮะอันนี้จำเป็นมากนะครับคันนี้เฮียต้าก็ coding ตัดระบบ start stop แล้วไม่งั้นจะต้องมาปิดในตรงนี้ตลอดเวลานะครับใช้วิธีการ coding ปิด ไม่งั้นมอเตอร์สตาร์ทเนี่ยลาโลกเร็วนะครับลาโลกเร็ว มีอะไรอีกอันหนึ่งนะครับ ที่มาได้มาใหม่ล่าสุดคันนี้ไม่ได้ remap อะไรนะครับ150แรงม้านั่นก็คือ ecu shop ครับคันเร่งไฟฟ้านะครับปรับระดับเบอร์3นะครับเดี๋ยวไปลองดูนะครับคือบุคลิกรถยุโรปเนี่ยมัน ต้นมันหนักอืด นิดๆผมก็ไม่ค่อย ที่จะชอบมันเท่าไหร่ไอ้ตรงนี้นะครับมันไม่เหมือนรถญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่มันจี๊ดจ๊าดตั้งแต่แรกเลย นะครับ เดี๋ยวรถคันนี้ออกไปนะฮะ เมื่อกี้ก็เอาซิตี้มานะครับ เอาซิตี้มาเปลี่ยนแบตนะครับวันนี้รถสามคันเลยนะ ให้เฮียต้าดูแลยังมีอีกคัน <laughs> เมื่อเช้า Civic Oxygen Sensor อะไรไม่รู้ไฟโชว์โค้ด P1167 จาก OBD2 อ่ะ เดี๋ยวรถไปลองนะครับ ตอนนี้อยู่เชียงใหม่นะครับเจริญเมืองซอย6เดี๋ยวไปวนตรงอยุธยาก่อนอ่างทองแล้วเดี๋ยวค่อยกลับ ลองไกลหน่อย โอเค มีรถญี่ปุ่นด้วยมีรถอะไรด้วยที่ปัดน้ำฝนต้องสะอาดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะผิดนิ้วนะเป็นเรื่องปกติโอ้โหออกตัว เธอต้องชอบ เพราะว่าเธอเป็นคน ตีนหนัก นะครับที่บ้านผมนี่ตีนหนักกันหมดเลยนะครับหมายถึงไม่ค่อยชอบออกตัวรถอื่นๆอันนี้พอใส่คันเร่งไฟฟ้าแล้วเนี่ยนะครับอารมณ์มันได้เลยนะครับแต่ละ มันต้องอย่างนี้ไม่ใช่ออกตัวแล้ว หนักเดี๋ยวอันนี้ไปใส่ในซีรีส์5อีกทีนึงนะครับซีรีส์5ก็ออกตัวแล้วคันเร่งมันหนักนะครับมันหนักมันต้องกดลึกๆพอกดลึกๆมันเหมือนกับมันกดมากเกินไปอ่ะเดี๋ยวน้ำมันมันก็จ่ายมากเกินไปมันต้องกดอย่างเงี้ยนุ่มนวลนุ่มนวลนะฮะขับแล้วก็มีชีวิตชีวา ดูนี่ในกระจก blind spot เห็นไหม ไอ้เธอรู้เปล่าว่ามันถ้าเป็นรถยุโรป BM มันขึ้นสามเหลี่ยมนะมันจะไม่เหมือนรถญี่ปุ่นถ้ารถญี่ปุ่นจะเป็นรูปรถอย่างนี้รถคู่กันอย่างนี้ อันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะว่า รุ่นนี้มันไม่มีมาไม่มีปัญหาไม่มีมาเราก็ใส่เสริมได้นะครับเป็นความปลอดภัยที่เราจะต้อง มีเลยอันดับต้นๆของรถนี่เท่ากับว่าคันไหนขับของบ้านนี้อยากจะใส่ให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าร่างกายหรือสมองเรามีสิทธิ์เสื่อมตามกาลเวลานะครับเดี๋ยวบางคนก็กัดอีกโอ้โหเสื่อมก็ไม่ต้องขับรถดิ อย่าฟังแล้วกันนะ มันก็ไม่ได้เสื่อมแค่นั้นมันแค่เหม่อ มันมีภาวะเหม่อ นะครับบางทีเนี่ยตอนนั้นผมก็คิดว่าโอ้โหเฮ้ยมองเต็มที่แล้วนะ ตกใจรถด้านซ้ายมันมานะคนไทยเรียกผีบังตานะครับ ก็ลดความพลาดพลั้ง โอ้ใช้ได้กล่องคันเร่งไฟฟ้าไปนี่ ถือว่าโอเคเลยของมันต้องมีนะคันเร่งไฟฟ้า บอกได้เลยนะครับ step ต้นก่อน remap นะครับแต่หนีไม่พ้นหรอกคนที่มันชอบความแรงมันก็หนีไม่พ้นที่จะต้อง re ต่อไปแต่ให้คุ้นกับคันเร่งไฟฟ้าไปก่อนนะครับพอมีคันเร่งไฟฟ้า เดี๋ยวอีกหน่อยก็มันอยากจะแรงกว่านี้ก็ ค่อยต่อเติมเมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่ารีโวผมเนี่ยโอเคแล้วมี sport mode โอ้ sport mode ก็ไม่ไหวอะไรก็ไม่ไหวมันก็พอแล้วเพราะเราชินแล้วไงพอใส่กล่องคันเร่งไฟฟ้าไปก็คิดว่าโหมันพอแล้วนะกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับมันก็ยังไม่พอครับก็สรุปจบ remap นะครับ ทุกคันที่บ้านเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับ Honda City 1.0 Turbo มีทั้งคันเร่งไฟฟ้านะครับแต่ยังไม่ remap คันนั้นยังไม่ remap นะครับ แล้วก็ BM นะ BM remap แล้วแต่ยังไม่มีคันเร่งไฟฟ้า คันนี้ไม่ remap แต่มีคันเร่งไฟฟ้าก็ขับสนุกได้ตีนต้นแล้ว ใช้ได้ มุมนี้เสียววะเนี่ย โอเคเนี่ยนะมีไฟเตือนนะตืดตืดตืดนะครับอ่ะเลี้ยวนะครับเดี๋ยวจะเลี้ยวตรงนู้น ต่อไปก็เจ้าของรถเขาขับเองนะครับผมก็ หน้าที่นั่งนะฮะ เรามีหน้าที่ซ่อมบำรุงประมาณนี้ เดี๋ยวก็ทดสอบเป็นไงคันเร่งคมขึ้นไหม
ไม่รู้อะจำไม่ได้อะ
ไม่รู้อะไรเลย
พ่อเพิ่งขับได้กี่วันแล้วก็ไปแล้วก็มา
มารับรถตอนรับตรุษจีนก็ไปกาดหลวงเลยครับตอนนี้ นี่สะพานนวรัตน์นะครับอ่านว่านวรัตน์นะครับไม่ใช่นวรัตน์ นวะ พลตรีเจ้าแก้วนวรัตน์ เจ้าผู้ครองนคร เชียงใหม่องค์สุดท้าย ถ้ามี อะไรสวนอยู่ด้านซ้ายนะครับแล้วเราไม่เปิดไฟเนี่ยนะครับ มันก็จะ ขึ้นแต่สีส้มอย่างเดียวนะครับ blind spot แต่ถ้าเราเปิดไฟแล้วมีด้านข้างมามันจะดังตึ๊ดๆด้วยตึ๊ดๆด้วยก็ช่วยให้เรา ปลอดภัยยิ่งขึ้นครับ การพลาดพลั้ง